เมื่ออดีตนักเลงที่ฝีมือโคตรฉกาจต้องตามหาลูกสาวที่ถูกลักพาตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Back on the Society สองพันยี่สิบเอ็ด สู้อีกครั้ง เป็นหนังแอคชั่นกระตุกขวัญครับ เมื่ออดีตนักเลงที่ฝีมือโคตรฉกาจต้องตามหาลูกสาวที่ถูกลักพาตัว ก่อนชมสปอยผมขอทุกคน เจ็ดสิบเจ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไร จะสนุกแค่ไหนนั้น ก็เชิญรับชมได้เลยครับ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดู YouTube จุใจแบบไม่มีโฆษณาคั่น แถมใช้ YouTube Music ฟังเพลงเพลินไม่มีสะดุด สมัครทีเดียวได้ สอง ต่อเลยครับ มีทั้งระบบ Android และก็ iOS สมัครง่าย โปรโมชั่นพิเศษ เพียงเดือนละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น และยกเลิกได้ทุกเวลา โดยมีแอดมินคอยให้บริการทุกขั้นตอน จะรอช้าแล้วก็จ่ายแพงกว่าทำไม เพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ คิว อาร์โค้ด ที่ขึ้นบนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท โบชิยูทูบ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ใช้มานานแล้วครับ บอกเลยว่ามันดีมากๆครับ สะดวกต่อชีวิตสุดๆเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เราก็จะเห็นสามพี่น้อง จงซาน พระเอกของเรื่องครับ อาหลาน แล้วก็เหล่าหลิน พวกเขาทั้งสามพี่น้องเนี่ยได้ตัดสินใจสาบานที่จะลาออกจากวงการนักเลง จะไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายอีก แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายวันอาหลานเนี่ยก็บอกกับเหล่าหลินว่าเขานั้นไม่อยากทำแบบนี้อีกแล้ว อยากจะกลับเข้าวงการ เขาไม่โอเค เหล่าหลินเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเขานั้นสาบานกับพระเอกไว้แล้ว แต่ถ้าว่าอยู่ๆครับหายนะก็ได้มาเยือน เมื่อทาลี่ในยกพวกมากว่า ห้าสิบ คน พร้อมกับอาวุธในมือ เพื่อจะให้พวกเหล่าลินเนี่ยกลับมาทำงานผิดกฎหมายเหมือนเดิมครับ จะออกไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ แน่นอนว่าพวกเหล่าลินเนี่ยไม่ยอมกลับไปอีกแล้ว จึงได้เกิดการต่อสู้กันขึ้น พวกทาลี่กว่า ห้าสิบ คนก็ได้พุ่งเข้าใส่ การสู้กันเป็นไปอย่างดุเดือด แน่นอนว่าฝั่งของทาลี่เนี่ยมีพวกเยอะกว่าครับ จนพวกเหล่าลินนั้นเจ็บหนัก แต่โชคยังดี พระเอกได้ขับรถมา แล้วก็รับพวกน้องๆหนีไป แต่ถ้าว่าทาลี่เนี่ยก็ยังขับตามมาครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมรามือง่ายๆ พวกเขาเนี่ยขับไล่กันอยู่นาน จนไปถึงริมหน้าผา พระเอกได้หักรถหลบทัน ทว่าทาลี่ที่ขับตามมานั้น เขาได้ตกหน้าผา และก็เสียชีวิตลงอาหนานเนี่ยก็ได้ลองถามพระเอกว่าเราจะกลับเข้าวงการดีไหม พระเอกก็ได้บอกอย่างเรียบๆว่าอย่ากลับเลย แล้วก็บอกน้องๆให้หลบไปที่อื่นสักพัก แล้วพวกเขาก็ทำการเผารถคันนั้น แล้วก็แยกย้ายกันไป และเมื่อจาหนงน้องของทาลี่ได้รู้ว่าพี่ชายตัวเองตายเนี่ยเขาก็จะแก้แค้นพวกพระเอกครับ ด้านพระเอกเขาอาศัยอยู่กับลูกสาวสองคนที่ยังเป็นวัยรุ่น เธอชื่อว่า เสี่ยวนัวเธอไม่ชอบพระเอกเพราะว่าเมื่อครั้งอดีตนั้นพระเอกทำให้แม่ของเธอต้องตายตอนที่เขายังเป็นนักเลงและเมื่อครั้งพระเอกรู้เรื่องนี้ตอนที่เขายังติดคุกอยู่เขาก็โกรธตัวเองมากๆเขาชกกำแพงจนเลือดออกภาพตัดมาปัจจุบันเสี่ยวนัวเนี่ยเธอก็ได้แอบหนีออกจากบ้านครับไปอยู่กับไอ้ตีคนหนึ่งที่เป็นลูกเศรษฐีพระเอกที่กำลังตามหาลูกสาวแต่ยังไม่ทันเจอเนี่ยก็ได้รับข่าวร้ายซะก่อนเมื่อเหล่าลินได้โทรมาบอกเขาว่าอาหลานเนี่ยถูกฆ่าไปแล้วครับถ้าข่าวไม่ผิดน่าจะเป็นฝีมือของจาหนงน้องชายของทาลี่มันขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมอย่างกับหมาบ้าพระเอกก็บอกว่าเขาหาลูกสาวเจอแล้วจะรีบตามไปซึ่งพอโทรหาเสี่ยวนัวเนี่ยแต่ว่าเธอนั้นกลับทำภารกิจอยู่บนเตียงกับไอ้ตีจึงไม่ได้รับสายด้านเหล่าลินเขาก็ถูกจาหนงเนี่ยจับตัวมาครับจาหนงเนี่ยมัดเหล่าลินกับเก้าอี้เหล่าลินก็ได้ถามว่าแกเป็นใครจับเขามาทำไมจาหนงเนี่ยก็บอกทันทีครับว่าทาลี่คือพี่ชายของเขาเพราะว่าพวกแกเขาจึงต้องตายบอกหน่อยว่าเขาควรทำยังไงอาลินเนี่ยก็บอกว่าเขากับอาหลานทำเองทั้งหมดไม่เกี่ยวกับพระเอกอยากจะฆ่าก็เชิญจาหนงเนี่ยก็เอารูปพระเอกแล้วก็ลูกสาวมาโชว์ครับและทำเหมือนว่าจะจับเธอเหล่าลินเนี่ยก็ตะโกนบอกว่าอย่าทำอะไรพวกพระเอกนะให้มันลงกับเขาคนเดียวแล้วเหล่าลินเนี่ยก็ถูกฆ่าครับโดยการจับถ่วงน้ำและก็ยิงซ้ำอีกทีแล้วจาหนงเนี่ยเขาก็บุกไปหาเสี่ยวนัวที่อยู่กับไอ้ตีเขาฆ่าไอ้ตีทิ้งแล้วก็จับตัวเธอไปพระเอกที่พยายามส่งข้อความไปหาลูกสาวบอกว่าเขานั้นผิดเองเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของเขาแต่ทว่าไม่นานครับจาหนงเนี่ยก็วิดีโอคอลมาหาพระเอกผ่านมือถือของเสี่ยวนัวและภาพที่พระเอกเห็นนั้นก็ต้องทำให้เขาตกใจเพราะมันคือภาพลูกสาวเขาที่มีสภาพโทรมมากๆจากการโดนทุบตีจาหนงเนี่ยก็บอกว่าลูกสาวพระเอกช่างไม่รู้ความเขาจะสอนสั่งให้เองพระเอกเนี่ยเดือดมากๆเลยครับเขาบอกไปทันทีว่าถ้าจาหนงกล้าทำอะไรเธอแม้แต่ปลายเล็บเขาจะไม่ปล่อยไปเด็ดขาดซึ่งจาหนงที่ไม่กลัวเนี่ยก็บอกไปว่าอย่าเพิ่งใจร้อนแล้วก็ใช้แส้ฟาดเสี่ยวนัวเพื่อยั่วโมโหพระเอกจาหนงเนี่ยอยากให้พระเอกได้สัมผัสว่าความรู้สึกของการสูญเสียญาติคนเดียวไปมันเป็นยังไงครับและพระเอกคงรู้กฎดีจาหนงจะรอที่อู่ต่อเรือให้เวลาพระเอกสิบสองชั่วโมงในการมาช่วยลูกสาวและทุกๆชั่วโมงที่พระเอกมาสายเนี่ยนิ้วของเสี่ยวนัวก็จะหายไปหนึ่งนิ้วและถ้าพระเอกกล้าแจ้งความก็เตรียมมารับศพลูกสาวได้เลย พระเอกก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าสมัยที่เป็นนักเลงด้วยกันครับเธอชื่อว่าอาเฟิงทว่าอาเฟิงตอนนี้เธอคงช่วยพระเอกไม่ได้แม้ว่าอยากจะทำเพราะว่าเธอมีครอบครัวแล้วครับแล้วก็ไม่อยากสูญเสียพวกเขาไปพระเอกที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเขาก็เข้าใจดีและไม่ตำหนิอะไรเธอและเมื่อเป็นแบบนี้พระเอกเขาจึงต้องไปที่อู่เรือคนเดียวและเมื่อเขาไปถึงก็เจอพวกจาหนงที่รอเขาอยู่พวกมันเนี่ยก็เปิดผ้าคลุมเสี่ยวนัวออกพระเอกเห็นเนี่ยก็จะเข้าไปหาลูกสาวแต่ก็โดนพวกมันทุบขาจนร่วงลงจาหนงเนี่ยก็ได้บอกว่าจะส่งเสี่ยวนัวไปขายแล้วเธอก็ถูกพาตัวขึ้นรถและก็ขับออกไปทันที พระเอกก็พยายามวิ่งตามจนไม่ทันระวังหลังเขาโดนจาหนงขับรถชนเต็มๆจาหนงเนี่ยจะขับเหยียบซ้ำเพื่อที่จะฆ่าพระเอกซะแต่ก็ได้มีรถอีกคันขับชนจาหนงซะก่อนครับซึ่งคนนั้นก็คืออาเฟิงที่เปลี่ยนใจมาช่วยพระเอกเธอเนี่ยรีบบอกพระเอกขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไปแต่ไอ้จาหนงเนี่ยมันก็ตื้อครับขับไล่พวกพระเอกพร้อมกับยิงปืนใส่พระเอกที่เห็นถังแก๊สอยู่บนรถเขาจึงทิ้งมันลงมาจาหนงที่ขับรถตามมานั้นก็โดนถังแก๊สระเบิดใส่จนได้รับบาดเจ็บหนักส่วนพวกพระเอกก็หนีรอดไปได้ ภาพตัดมาระหว่างที่นั่งรอซ่อมรถพวกพระเอกเนี่ยก็ได้คุยกันโดยอาเฟิงเนี่ยพอจะรู้ว่าเสี่ยวนัวถูกจับไปไว้ที่ไหนครับพอซ่อมรถเสร็จพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าวทันทีซึ่งมันก็คือตึกแห่งหนึ่งที่มีประยุทธ์เป็นหัวหน้าซึ่งไม่ว่าเด็กคนไหนที่ถูกขายตัวเนี่ยสุดท้ายก็จะมาจบที่ประยุทธ์พอใกล้ที่หมายอาเฟิงก็ได้จอดรถแล้วก็ยื่นปืนให้พระเอกเพราะว่าพวกมันเยอะมากพระเอกเตรียมตัวไว้หน่อยก็น่าจะดีพระเอกเนี่ยก็รับปืนไว้จากนั้นเขาก็ขึ้นไปบนตึกที่อยู่ตรงข้ามกับตึกที่พวกมันอยู่แล้วก็ยิงสลิงไปยังตึกเพื่อจะโรยตัวข้ามไปแล้วเมื่อเขามาถึงก็พบกับลูกน้องประยุทธ์สี่คนที่นั่งเล่นกันอยู่ซึ่งห้องด้านล่างนั้นลูกน้องคนสำคัญของประยุทธ์ก็กำลังดื่มด่ำกับความสุขโดยมีนางบำเรออยู่ข้างๆแต่ทว่าไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้นลูกน้องประยุทธ์ได้ยินเนี่ยก็เรียกลูกน้องทั้งหมดให้มารวมตัวกันว่ามีคนบุกรุกทางด้านพระเอกก็เข้าจัดการลูกน้องประยุทธ์ที่อยู่ด้านบนอย่างง่ายดายพระเอกเดินไปยังลิฟต์และพอลิฟต์เปิดก็เจอกับลูกน้องประยุทธ์หกนายพร้อมอาวุธในมือสองฝ่ายปะทะกันเป็นพระเอกที่จัดการได้อย่างสบายๆครับเขายิงพวกมันก่อนจะเข้าไปในลิฟต์แล้วก็ใช้กระบวนท่าเข้าโจมตีและก็หลบการโจมตีอย่างช่ำชองและพอลิฟต์มาถึงชั้นล่างลูกน้องหกคนของประยุทธ์ก็ถูกพระเอกจัดการจนหมดแต่พอพระเอกเปิดลิฟต์ก็เจอกับพวกมันที่เหลือกว่าสิบคนพวกมันเนี่ยก็บุกเข้าใส่พระเอกแต่ถ้าว่าพวกนี้ฝีมือยังนับว่าห่างชั้นกับพระเอกมากๆครับแม้ว่าจะเยอะแต่ก็ไม่คณามือพระเอกเขาจัดการพวกมันลงทั้งหมด ก่อนจะให้พวกมันเนี่ยไปเปิดห้องเก็บผู้หญิงที่จับมาแต่ว่าในผู้หญิงเหล่านี้กลับไม่มีลูกสาวของเขาครับพวกมันเนี่ยจึงบอกว่าเราจะนำตัวผู้หญิงเหล่านี้ไปให้กับเฒ่าแก่จินที่อยู่บนเกาะแห่งหนึ่งเขาต้องการอวัยวะมนุษย์อย่างเร่งด่วนพระเอกเนี่ยก็แก้มัดให้กับสาวๆแต่พอเขาเดินออกมาก็ได้เจอกับจาหนงครับที่ตามเขามาที่นี่แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ประลองกันซึ่งฝีมือพอๆกันเลยครับทั้งสองวัดฝีมือกันอยู่สักพักซึ่งไม่รู้ผลแพ้ชนะไอ้ประยุทธ์เนี่ยก็ยกพวกมาซะก่อนมันก็สั่งลูกน้องยิงใส่พวกพระเอกที่กำลังประลองอยู่พระเอกเนี่ยก็วิ่งหนีออกมาและก็ล็อกประตูกันจาหนงจาหนงเนี่ยก็ใช้ขวานฟันประตูลูกน้องประยุทธ์จะยิงฆ่าจาหนงแต่ว่าประยุทธ์ก็ได้ห้ามไว้และก็บอกว่ามีขวานแค่อันเดียวก็กล้ามาขนาดนี้ประยุทธ์ก็สั่งลูกน้องให้ไปจับมาเป็นๆด้านพระเอกเนี่ยเขาก็หนีรอดไปได้ ส่วนจ้าหนงเขาถูกประยุทธ์จับมัดไว้ที่เก้าอี้ประยุทธ์เนี่ยก็บอกจ้าหนงว่าแกกล้ามากแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเท่าแก่จินก็โทรมาหาประยุทธ์ซะก่อนครับเท่าแก่ที่รู้เรื่องทั้งหมดก็สั่งประยุทธ์ว่าช่วงนี้ตำรวจจับตาดูแน่นหนาอย่าให้เกิดเรื่องใหญ่โตประยุทธ์ก็รับปากอย่างนอบน้อมซึ่งขณะนั้นจ้าหนงเนี่ยก็ถอดกุญแจมือได้และก็เข้าจัดการผู้ประยุทธ์ด้านพระเอกก็ได้อาเฟิงที่ทำแผลให้โดยพระเอกเนี่ยก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังว่าลูกสาวเขาตอนนี้อยู่ที่เกาะของเท่าแก่จินพวกมันต้องการอวัยวะของมนุษย์อย่างเร่งด่วนซึ่งอาเฟิงเนี่ยเธอรู้จักเกาะนั้นครับเธอก็ได้บอกว่าเท่าแก่จินทั้งค้าขายอาวุธยาเสพติดรวมถึงมนุษย์และเกาะนั้นก็คือฐานที่มั่นของเขาภายนอกเนี่ยอาจจะเป็นเกาะส่วนตัวทำน้ำตาลแปรรูปแต่ว่าเบื้องลึกนั้นมันเลวทรามมากๆอะไรที่ทำเงินพวกมันทำหมดเรื่องศีลธรรมเนี่ยอย่าได้พูดถึงเลยพวกมันไม่สนพระเอกก็ถามทันทีว่าพอจะมีทางส่งเขาไปที่เกาะนั้นไหมอาเฟิงได้ยินก็ได้แต่ถอนหายใจด้านจาหนงมันก็ถามประยุทธ์ว่าเคยเห็นเสี่ยวนัวไหมซึ่งประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่าเมื่อเช้านี้เพิ่งส่งตัวเธอไปที่เกาะส่วนตัวของเท่าแก่จินทำให้ตอนนี้ทั้งจาหนงและพระเอกก็กำลังจะบุกไปที่เกาะนั้นพระเอกต้องการช่วยลูกสาวส่วนจาหนงก็ต้องการฆ่าพระเอกเพื่อล้างแค้นให้พี่ชายโดยในเกาะนั้นก็มีเท่าแก่จินที่เป็นหัวหน้าและก็มีลูกน้องมากมายถ้านับเป็นจำนวนเนี่ยก็เกือบร้อยนายทีเดียวครับที่ยืนเฝ้าเกาะอยู่พระเอกเนี่ยเข้าไปในเกาะได้จากความช่วยเหลือของอาเฟิงที่ให้คนรู้จักพาพระเอกเข้าเกาะโดยที่พวกทหารเนี่ยไม่ได้สงสัยในตัวเขาทางด้านจ้าหนงมันก็จ่อปืนใส่คนขับเรือแล้วก็สั่งให้พาไปที่เกาะของเท่าแก่จินคนขับเนี่ยก็รีบทำตามทันทีพระเอกได้เห็นเสี่ยวนัวที่กำลังจะโดนพาตัวไปเขาที่แฝงตัวอยู่กับพวกมันก็เข้าไปจัดการทหารที่เฝ้ารถคันหนึ่งแล้วก็ขับตามรถคันนั้นทันทีโดยพวกทหารก็ยิงปืนไล่หลังและรีบขับตามพระเอกไปด้านจาหนงมันก็จัดการคนเฝ้ารถอีกคันและก็เห็นพระเอกที่กำลังขับรถหนีทหารจาหนงเนี่ยก็ขับไล่ตามพระเอกทันทีพระเอกขับตามรถที่ลูกสาวอยู่จนรถคันนั้นเลี้ยวซ้ายทว่าก่อนที่เขาจะตามทันไอ้จาหนงเนี่ยก็ขับมาขวางซะก่อนครับมันเดินลงมาพร้อมกับปืนลูกซองในมือและก็ไม่รอช้ามันยิงใส่พระเอกไม่ยั้งจนพระเอกเนี่ยต้องถอยรถหนีไปแต่หนีเสือก็ปะสิงโตครับเมื่อด้านหลังยังมีพวกทหารรอดักอยู่พระเอกเนี่ยถูกศัตรูยิงใส่ทั้งสองด้าน แต่โชคยังดีที่กระสุนไม่โดนเขาแม้แต่ลูกเดียวพระเอกถอยรถฝ่าพวกทหารแล้วก็ยิงปะทะกับพวกมันเขาฆ่าทหารไปหลายนายแล้วก็หนีเข้าป่าไปด้านจาหนงเนี่ยมันก็ทิ้งระเบิดใส่ทหาร และเข้าพบกับเท่าแก่จินเจ้าของเกาะแห่งนี้โดยถือระเบิดเข้าไปในห้องซึ่งในห้องนั้นก็มีทหารหลายสิบนายเลยครับที่เฝ้าอยู่จาหนงเนี่ยมาเพื่อขอเจรจาจาหนงต้องการชีวิตพระเอกเพราะว่ามันฆ่าพี่ชายเขาส่วนเท่าแก่จินก็ต้องการลูกสาวพระเอกเรามาร่วมมือกันดีกว่าเท่าแก่จินตกลงครับโดยตอนนี้ลูกสาวพระเอกอยู่ที่โกดังทิศเหนือแค่จาหนงพูดว่านกกระจอกพวกนั้นก็จะให้เข้าไป ด้านพระเอกเขาก็เจอกับอาเฟิงที่ขึ้นเกาะมาช่วยเขาอีกแรงครับเธอมาพร้อมกับชุดเก่งเมื่อสมัยลุยงานกับพระเอกซึ่งในตอนนั้นก็มีทหารขับรถตู้มาเพื่อจะฉี่พระเอกเนี่ยจึงอาศัยจังหวะนั้นจัดการแล้วก็เอารถมาตำรวจหลายสิบนายกำลังขึ้นมาที่เกาะนี้ครับจาหนงที่กำลังจะไปหาเสี่ยวนัวก็ถูกอาเฟิงขับรถมาขวางไว้ทั้งสองจึงได้สู้กันเป็นจาหนงที่เหนือกว่าและในรถนั้นจาหนงก็ได้ยินเท่าแก่จินสั่งให้ลูกน้องทุกคนให้ฆ่าทุกคนรวมถึงตัวเขาเองด้วยครับนั่นหมายความว่าเท่าแก่จินทรยศจาหนงนั่นเองด้านเท่าแก่จินก็ได้รับรายงานว่าตำรวจหลายสิบนายเนี่ยกำลังบุกมาที่นี่เท่าแก่จินก็รีบเก็บเงินและกำลังจะหนีแต่เขาก็ได้เจอกับพระเอกที่มาดักรอพระเอกจ่อปืนใส่เท่าแก่และบอกลูกน้องหลีกทางไปด้านเสี่ยวนัวเธอก็กำลังจะโดนผ่าเพื่อเอาอวัยวะแต่ทว่าจาหนงก็บุกมาถึงซะก่อนจาหนงยิงฆ่าพวกหมอแล้วก็จับเสี่ยวนัวขึ้นรถทว่าในตอนนั้นพระเอกก็มาถึงพอดีเขาบอกเท่าแก่จินให้สั่งจาหนงปล่อยตัวลูกสาวเขาซะแต่พอบอกไปเท่านั้นกลับได้ลูกปืนมาแทนและในตอนนั้นลูกน้องเท่าแก่จินหลายสิบนายเนี่ยก็เดินทางมาถึงพอดีครับเท่าแก่จินก็สั่งจัดการจาหนงทันทีการปะทะกันก็เริ่มขึ้นอีกครั้งจาหนงรัวปืนใส่กาดเท่าแก่จินซึ่งเขาคนเดียวเนี่ยกลับทำได้ดีกว่าเขาฆ่ากาดเท่าแก่จินไปหลายนายและก็ขว้างระเบิดมาตกที่พระเอกแต่ว่าโชคยังดีที่พระเอกหลบทันแต่ก็โดนแรงปะทะอยู่ดีเท่าแก่จินเนี่ยไม่รอดครับโดนระเบิดเต็มๆการปะทะกันเป็นไปอย่างดุเดือดจนจาหนงเนี่ยได้มาสู้กันแบบหนึ่งหนึ่งกับพระเอกพวกเขาสู้กันมันมากๆพุ่งเข้าใส่กันไม่ยั้งเชิงไม่สนครับชนอย่างเดียวแลกกันแบบไม่มีใครกลัวใครออกอาวุธกันรัวๆแล้วก็เจ็บหนักทั้งคู่จาหนงเนี่ยใช้โซ่รัดคอพระเอกแต่พระเอกก็หลุดออกมาได้จาหนงลุยต่อครับโดยใช้เศษแก้วเพื่อจะแทงปลิดชีพพระเอกใช้มือหยุดไว้หลังวัดพลังกันอยู่นานพระเอกก็หักแก้วนั้นแทงเข้าที่คอจาหนงเป็นพระเอกที่ชนะการดวลพร้อมกับชีวิตจาหนงที่จบลง แล้วพระเอกก็รีบไปดูลูกสาวที่อยู่บนรถเธอยังสลบอยู่แต่ว่าข่าวร้ายอีกเรื่องของพระเอกเนี่ยคืออาเฟิงเธอได้เสียชีวิตจากการสู้กับจาหนงครับและในตอนนั้นเองตำรวจก็กรูกันเข้ามาและบทสรุปของศึกนี้พระเอกถูกจับเข้าคุกส่วนเซียวนัวเนี่ยเธอรอดชีวิตแล้วภาพก็ตัดมาตอนที่พระเอกออกจากคุกแล้วครับโดยก็มีลูกสาวและก็ลูกของอาเฟิงที่มารอรับเขาซึ่งตอนนี้ลูกสาวของเขานั้นก็ดูเหมือนว่าจะให้อภัยเขาแล้วครับเพราะว่าได้เห็นพระเอกทุ่มสุดตัวแบบไม่ห่วงชีวิตในการมาช่วยเธอจากการถูกลักพาตัวพวกเขาเนี่ยก็ขึ้นรถและก็ขับออกไป ไม่ว่าพ่อแม่จะเป็นยังไงพวกท่านนั้นก็รักเราอย่างไม่มีข้อแม้ถ้าเพื่อลูกแล้วชีวิตก็สามารถให้ได้สิ่งที่คนเป็นลูกสามารถทำได้ก็คือทำหน้าที่ตัวเองให้ดีทำเต็มที่เต็มความสามารถไม่ควรเกเรหรือว่าทำประชดและนี่ก็คือเรื่องราวของ Back on the Society ส องพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก็ถือว่าเป็นหนังที่ไม่ยาวนะครับ เนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนมาก และฉากสู้กันเนี่ยก็ถือว่ามันใช้ได้เลยครับ ดูได้เพลินๆ ซึ่งสามารถหาดูเต็มเรื่องได้ที่ ไอชีอี ครับ ซึ่ง ไอ เอ็ม ดี บี ก็ได้ให้คะแนนเรื่องนี้ไปที่ หกจุดสาม คะแนนครับ แต่ว่าจาก ไอชีอี เนี่ยได้คะแนนไปถึง แปดจุดหก เลยครับ สุดท้ายผมก็เชื่อว่าวิดีโอนี้จะสามารถมอบความสุขความมันส์และความเพลิดเพลินให้กับทุกคนที่รับชมได้นะครับ และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมขออภัยด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม MangoMan สวัสดี